ทีนี้เมื่อเราลืมตาเนี่ยมันเห็นไกล ที่เราหลับตาเนี่ยเราบ่มอินทรีย์ จะได้เห็นใกล้ๆตัวเองธรรมะอยู่ที่ใจ พระธรรมคำสั่งสอนอยู่ที่ใจ หัวใจเนี่ยเหมือน เหมือนเครื่องอัดเทป เราพูดเนี่ยเส้นเทปมันอัดไว้ในใจ ที่เราพูดออกไปแล้วมันไปติด ไปติดที่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟฟ้ากับดินนี่แหละ ไปติดอยู่ได้ ถ้าไม่งั้นพระองค์ลึกชาติไม่ได้ สาวกของพระพุทธเจ้าก็ลึกชาติได้เหมือนกันนี่ ก็ทำสมาธิให้เก่งๆแล้วก็ระลึกชาติได้เหมือนกัน ชาติสองชาติ พระโสดาก็ชาติหนึ่งสองชาติสามชาติ พระโสดาก็บางองค์ก็ตั้งยี่สิบชาติสามสิบชาติก็ระลึกได้เหมือนกันนี่ ก็เราไม่ต้องสงสัยเราก็ทำก็แล้วกัน ทำใจเฉย เฉยรู้เฉยรู้เฉยรู้ ใจของเราคิดดีก็รู้คิดดีก็รู้ คิดไม่ดีก็รู้ เลิกคิดก็รู้ รู้อย่างนี้ก็ชันดีเนี่ยเอาไปลองดูรู้รู้เนี่ย เมื่อยก็รู้เลิกเมื่อยก็รู้ คิดนึกอย่างโน้นก็รู้คิดนึกอย่างนี้ก็รู้คิดนึกถึงพระพุทธเจ้าก็รู้ เอารู้รู้นี่แหละสิติดดูที่ มันเลิกคิดก็รู้คิดขึ้นมาก็รู้ รู้เอารู้รู้ไว้เนี่ย หมดโกรธก็รู้กำลังคิดไม่ดีไม่ชอบก็รู้ รู้ให้มากสองที รู้สามที รู้สี่ที ก็ดับไป ก็รู้ หนักขึ้นคิดไม่ดีเราก็รู้ สักสองทีก็ดับไป นี่ กำหนดสักทีเดียว รู้ ก็ดับไป ทีนี้ก็เร็ว ก็รู้อีกแหละ พอรู้หนักเข้าแล้วก็ รู้ไม่ต้องติดรู้วางเฉยรู้เฉย รู้เฉย จิตใจก็สบายสบายก็รู้ ทุกข์เกิดก็รู้ ทุกข์ทางกายเกิดก็รู้เปลี่ยนอิริยาบถกายเป็นสุขก็รู้ รู้อยู่เรื่อยๆนี่ ธรรมะนั้นมีหลายรสหลายชาตินี่ ขอให้ท่านเลือกเอาเถอะเลือกเอาธรรมะที่หมดกิเลสก็ใช้ได้ เมื่อยังไม่หมดเราก็รู้เราก็ทำให้มากขึ้น เราควรอย่างนี้ควรละควรวาง อย่างนี้ควรเจริญให้มากให้มากนี่โยมก็จะสบาย สบาย เมื่อเราพูดเนี่ย เสียงก็เกิดพอหยุด เสียงก็ดับนี่ ทีนี้เมื่อสมาธิเราดีแล้ว เราฝึกสมาธิไปดีแล้ว ก็จะทำหมดตัวหมดตนขึ้นมาได้เมื่อสมาธิดีขึ้นแล้ว มันก็จะเฉยได้นะเราฝึกหัดไว้เถอะ นั่งสมาธิเนี่ย เป็นของดี คนไม่นั่งสมาธิมันไม่รู้หรอกไม่รู้ความเป็นจริงได้หรอก คนไม่นั่งสมาธิมันรู้ความเป็นจริงไม่ได้หรอก แล้ว เขามาแย่ให้มันโกรธ มันก็จะโกรธง่ายขึ้นมา เพราะไม่ได้ฝึกสมาธิ สมาธินี่มันตัวเฉย ได้ เมื่อเขาจะทำให้เราโกรธมันก็เฉยได้ มันก็ได้มาจากอดทนนั่นแหละเบคาเนี่ย เมื่อเราทำสมาธิมามากมากหนักเข้าหนักเข้าก็อดทน ก็อดทนได้ แต่พอเราฝึกสมาธิไว้ ปัญญาก็เกิด เพราะมันอดทนได้ มันก็รู้จักว่าไอ้นี่ไม่ใช่ตัวตนของเรา เราก็ทนได้ แล้วก็สมาธิมันก็เฉยได้ พอรู้จักว่านี่ไม่ใช่เรา ก็เฉยได้ แต่ถ้าไม่มีสมาธิมันเฉยไม่ได้ เพราะเหมือน ไม้ขีดนั่นแหละ กับหัวไม้ขีดกับข้างไม้ขีด มันกระทบลงก็แฟดเลยแหละ ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่หัดสมาธิและสติสัมปชัญญะมันรู้ไม่ทัน มันก็โกรธขึ้นมา แล้วก็ ถ้ามันโกรธมีสติสัมปชัญญะรู้ทัน มันก็ดับไป มันก็ไกลจากกิเลสได้ ก็ไม่ใช่ตัวเรา เพราะอันนี้แหละจึงต้องฝึกสมาธิ ทำสมาธิ หนักครึ่งสมาธิลืมตาเราก็ทำได้ หลับตาเราก็แจ้งได้ จะว่าคนหลับตาโง่นะ คนหลับตานี่มัน ทำบอดเองหรอกมันจะไม่บอดหรอก หลับตาจะว่ามันเห็นอะไรไม่ได้ หลับตานี่แหละมันเห็น ถ้าไม่งั้นพระองค์ไม่ ไม่สอนสมาธิหรอก สมาธิหลับตาแล้วดีแล้ว แล้วให้ลืมตาอีก ลืมตาก็มีสมาธิหลับตาก็มีสมาธิ ไม่งั้นล่ะ หลับตาก็ จะเหาะแล้วไปหลับตาไปได้ หลับ เหาะก็ต้องลืมตา เพราะสมาธิดีแล้วเนี่ย จะทำวิธีไรมันก็ได้ทั้งนั้นแหละจึงเรียกว่า สารถีเป็นผู้ฝึกหัดใจของตัวเองให้คล่องแคล่ว จึงเรียกว่าลูกเราเป็นผู้ฉลาดนี่ฉลาดในการทำใจ พระองค์ก็ส่งเสริม พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เบิกบานในธรรมคำสั่งสอนที่เราได้มาแล้ว ที่เราได้มา ประทับทางจิตใจของเราแล้ว เป็นเพื่อระงับนิวรณ์ได้สิ้นเชิง นี่ จึงเรียกว่า เรามนสิการเอาธรรมะของพระองค์มาไว้ที่ใจ ไม่งั้นพระองค์จะเลิกชาติของตัวเองได้ตั้งร้อยชาติพันชาติแสนชาติแสนกับชาติพระองค์เลิกได้ ก็ไม่ ไม่ต่างอะไรที่เราอัดเสียงไว้ อัดเสียงไว้ได้ เสียงเราพูดไปเงี้ยหลุดปากไปแล้วไปติดโน่นติดอยู่ในเครื่องโน่นนะ ไปติดอยู่ในเครื่องโน่นแล้วก็ยังมาฟังได้ พระองค์นี่นะเป็นผู้ค้นคว้าเป็นผู้ฉลาดมาก ใครจะมารู้อย่างพระองค์นั้นไม่มีหรอก อยู่รู้กระทั่งใต้ดินบนดิน ท่านรู้หมดแหละ จึงเรียกว่านามว่า พุทโธเป็นผู้ ผู้รู้ผู้ตื่นตื่น ตื่นทั้งหมด โลกนี้โลกหน้าโลก ไม่รู้ว่าโลกของหมู่สัตว์เนี่ย ทำให้ตื่นเถอะเราก็ทำให้ตื่นให้รู้ธรรมของพระองค์ จะได้สิ้นชาติสิ้นภพกันสักที เมื่อ เมื่อเราจะไปไม่ถึงจริงๆแล้วก็ไปพักบนสวรรค์ <coughs> บนพรหมโลกก่อนก็ได้อย่างพระนาคามีท่านก็ไปอยู่พรหมโลก ไม่ใช่ว่าไปอยู่ที่ไหน อยู่สุทธวาสโน้น แล้วท่านจะไปนิพพานบนโน้นนี่เราก็เหมือนกันไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องฌานจะไปอยู่พรหมโลกอะ พระเจ้าท่านก็ไปอยู่พรหมโลกเหมือนกัน และท่านก็ไปนิพพานบนโน้นมาสบายเนี่ย คือเรื่องฌานเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกโยม ให้มันได้เถอะสำคัญ รูปฌาน อรูปฌาน เครื่องฌานของพระพุทธเจ้า โลกุตระฌาน ก็กายลักษณญาณรู้อยู่ทุกขณะ เข้าออกอยู่เป็นหนึ่งนิดใกล้พระนิพพานเที่ยว เข้าฌานออกฌานใกล้พระนิพพานเที่ยวนี่ทีนี้ไอ้ผู้มีฌานนะ มันยังไม่ฉลาด แล้วถ้าคนไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจะโง่ขนาดไหน จะโง่ขนาดไหน คนได้ฌานแล้วยังโง่อีกเพราะรูปรสกลิ่นเสียง ที่คนไม่ได้ฌานเนี่ยมันติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงเลย นี่ มัจจุราชย่อมมองเห็น เห็นกายใจ ธรรมะนี่เป็นเครื่องคัดคน นี่แหละธรรมที่ ที่มารู้ว่าอย่างอาตมานี้ก็ เพิ่งรู้ว่าธรรมะเนี่ย เป็นเครื่องคัดคนได้จริง อาตมาทำงานครั้งนี้ ก็เพื่ออยากจะรู้หัวใจคน ที่มีธรรม ที่ไม่มีธรรมจะมากแค่ไหน อาตมาก็เลย ลองธรรมะของพระพุทธเจ้า จะมีความดีความชอบมีสักเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ลองธรรมะเราก็ไม่รู้เพราะเรียกว่า หัวใจไม่หวั่นไหว โลกธรรม เพื่อสนใจในธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ต้องลอง ธรรมะเก้าวันเก้าคืน ที่ฟังลูกนิมิตในครั้งนี้ จะทำนิมิตไว้ให้ดีนิมิตสาม คติสาม เพราะอันนี้ก็ ทำไว้ในใจ วันนี้ก็ เห็นญาติโยมมาประพฤติธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อาตมาก็ดีใจ ไม่รู้ว่าจะดีใจแค่ไหน ไม่รู้ว่าจะดีใจแค่ไหน เพราะว่าเป็นองค์ธรรมนี่ ธรรมอยู่กับคนนี่เอง ถ้าคนไม่มีธรรมเขาก็คงไม่มาหา หาคนมีธรรม ถ้าคนมีธรรม ธรรมต่อธรรมก็มาหากัน นี่ เป็นพี่น้องของธรรมะ ทางใจ เมื่อจิตของเรา มีลมเข้า รู้ มีลมออกรู้ มีสติในลมหายใจเข้ากำหนดรู้ มีลมหายใจออกกำหนดรู้ รู้ รู้ธรรมหายใจเข้า รู้ธรรมในหายใจออกเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า เข้าจิตสงบเมื่อไร เราจะเห็นในลมหายใจเข้า มี สงบจะเห็นในหายใจออก เข้าแข็งสงบ ทางจักขุวิญญาณไม่ ยังไม่มีมา มีแต่ความรู้ สงบในลมหายใจเข้าสงบในลมหายใจออก แต่ยังไม่เห็น เราก็ไม่ว่าอะไร เราก็อยู่กับความสงบ เมื่อสงบหนักเข้าแล้วหนักเข้าหนักเข้าก็ จักขุวิญญาณนี้ก็จะมีขึ้นกับเรา เพราะ กระแสไฟฟ้าอยู่ในตัวเรา สว่างขึ้นเมื่อไหร่ เมื่อสว่างขึ้นเมื่อไหร่ ลมเข้าเราจะเห็น พอลมเข้าออกอยู่ใกล้ๆลูกตาเราเนี่ย ลมเข้าออกไม่ได้อยู่ไกลกับลูกตาเรา ลมเข้า ก็เข้าไปใกล้ๆลูกตา ลมหายใจออก ก็ออก ใกล้ๆลูกตาเนี่ย ทีนี้ลม เมื่อตาดีขึ้นแล้ว ลมนี่มันจะออก ออกทั่วร่างกาย ลมนี่จะออกทั่วร่างกายเลย อาจมันจะไม่ออกทางจมูกเลยก็ได้ มันจะออกทั่วร่างกายเลยก็ได้ ตานี่มันจะเห็นขึ้น มันจะเห็นขึ้น แล้วจิตใจก็เพลิดเพลิน อยู่ในธรรมะของพระพุทธเจ้า ว่า อามาอนาปานสติ ลมปราณเกิดขึ้น กับนักปฏิบัติ รู้จักความสงบ เห็นจากความสงบ จิตใจก็เบิกบาน เพราะเรารู้ธรรม เห็นธรรม คำสอนของพระ ทีนี้เมื่อเรารู้อย่างเงี้ยไม่ต้องถามใครอีกละ เพราะ ไปเปิดตำรามันก็กรง ฟังเทศก็กรง กรง ฟังเทศก็กรงเพราะ ต้นฉบับมันอยู่ ที่กายใจ เพราะคำสอนของพระองค์ อยู่ใกล้ๆตัวนี่แหละไม่อยู่ไกลหรอกอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ขอให้ทำเก่งๆหน่อย นะทำให้เก่งๆ ปฏิบัติเก่งๆเพราะเป็นเครื่องกันตายได้ เพราะเราเข้าโรงพยาบาลเขาคว้ามีดมาจะแทงเรา เราก็ไม่กลัว เราก็อยากหายนั่นแหละ เราก็พึ่งหมอดี นึกว่าผ่าตัดคงไม่ตายหรอก เพราะหมอเก่ง ใจเรามันเชื่ออย่างนั้น นี่ถ้าหากว่าเรามาเลี้ยว มาเชื่อธรรมะของพระองค์จริงๆเอาธรรมะเป็นเครื่องผ่าตัด ใจของเรา เราก็เป็นผู้แน่นอนเหมือนกัน นี่ หมอก็ ผ่าตัดก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยอยากให้รอดทุกคนนั่นแหละ บางครั้งก็ตาย ถึงไม่ตายจากที่หมอเราก็ต้องมาตายที่บ้าน ธรรมะนี่ก็เหมือนกันที่เราเรียน เรียนไว้ รู้ทำความเป็นจริง รู้ว่า เราเป็นผู้ไม่ตาย พึงทิ้งสักสังขารร่างกายไว้เท่านั้นเอง รู้อย่างนี้ นี่จะเรียกว่าเป็นผู้รู้ธรรม เห็นธรรมของพระองค์ ผู้ใดเห็นธรรมเป็นผู้เห็น พระตถาคต ผู้ใด เห็นพระตถาคตผู้นั้นเห็นเราเนี่ย เราก็เห็นธรรมคำสั่งสอน ที่เราได้ปฏิบัติขัดสมาธินี่แหละ เจริญสมาธินี่แหละ องค์พระอยู่ที่กายเรา อยู่ที่ใจเรา พระเดินก็มี พระนั่งก็มี พระยืนก็มีพระนอนก็มี ในอิริยาบถสี่เนี่ยมีทุกอิริยาบถเราทำได้ทุกอิริยาบถ อันนี้ก็ พอสมควรแล้ว ขอบารมีธรรม คำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า และพระธรรมเจ้า ในพระสงฆ์เจ้า อันนี้อาตมาได้นั่งขัดสมาธิ มาเป็นเวลา อันนานพอควร ที่แนะนำกับญาติโยม ให้ทานธรรม ในการพูด สาสะ ธรรมะของพระพุทธเจ้า มาเพียงนี้